สวัสดีครับ ตอนนี้ก็นั่งรถเมล์มาอีกแล้วครับ รถเมล์สาย 77 หรือสายต่างๆ จะลงที่หมอชิต2เด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าหมอชิตแล้วครับ เดี๋ยวฟังจาก กระเป๋ารถเมล์พูดหน่อยนะครับ
หมอชิดลงป้ายนี้นะคะ ลงแล้วเดินข้ามฝั่งค่ะ รถตู้ลงป้ายนี้ค่ะ เดินตรงไปด้านหน้าค่ะ หมอชิดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ คนไหนรีบ ลงแล้วเดินข้ามฝั่งค่ะหมอชิดรถตู้ลงแล้วเดินตรงไปด้านหน้า
ตามที่พนักงานบอกก็ดีนะครับ
ซ้ายค่ะลงแล้วซ้ายค่ะ
ถ้ามือใหม่มาจะไม่ทราบว่าหมอชิต อยู่ฝั่งไหนตรงไหน แล้วก็อยู่ที่เราถามนะครับ ก็ดีนะ ถามจะต้องระวัง พวกมิจฉาชีพในรูปคนรู้ คนพูดภาษาเดียวกันด้วยนะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามเป็นหมอชิต2นะครับเด้อพี่น้อง ตรงสาย 77 รถคันนี้มาจากใต้ทางด่วนสาธุประดิษฐ์พระราม3นะครับเซ็นทรัลพระราม3ถ้ามาช่วงเวลาวันปกติ โปรดเผื่อเวลานะครับรถติดนะ หรือมาทาง BTS หรือ รถไฟ MRT ก็ได้นะครับดูหน้าผู้เฒ่า เดินครับเดินมาเพื่อมาขึ้น สะพานลอยนะครับ คลิปนี้ผมจะถ่ายเพื่อดูบรรยากาศรถเมล์ออกจากอู่นะครับ แต่จะเดินไปที่ หน้าหมอชิต2ครับ ตอนนี้กำลังมาดูตรง ฝั่งนู้นรถตู้นะครับ นี้เรามาเดี๋ยวขึ้นสะพานลอยกันครับ สะพานลอยถ้าเห็นสะพานลอยพยายามชิดขวานะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ผมขึ้นผิดนะครับเขาโดนถือแล้วผู้หญิงเขาเดินถูกทางแล้วนะ มาดูบรรยากาศข้างบนสะพานลอยไปนะครับ ไปทางด่วนดินแดง ฝั่งนี้ที่การรถมาเมื่อกี้มาวน ยูเทิร์นกลับมา ด้านนี้ก็มีนะครับบางคัน ออกจาก พลทหารกลับบ้านแล้วเนาะพลทหาร เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ไม่มีสคริปต์อะไรทั้งนั้นครับถ่าย ไปเรื่อยๆครับที่เห็น ถ้าเห็นใบหน้าท่านใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวผมถ่ายผมได้นะครับ อยากออกกล้องว่าสั่นสมัยก่อนไม่กล้านะครับ ลงมาจากฝั่งที่เราฟังข้ามที่ฝั่งเราที่เดินมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับข้ามมา อันนี้ก็เดินไปที่ประตูเข้าครับ ดูเข้าตรงบขส.ตรงนี้แบบคนเดินเข้านะครับ นี่ครับ เดินได้เข้าได้อย่างเดียวนะ ส่วนรถเข้าอีก เลยสะพานลอยไปฝั่งหลังที่เราเดินมาเมื่อกี้ เข้ามาตรงนี้ก็มาไหว้ศาล หน่อยครับสาธุสาธุสาธุ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ใครไหว้ก็ได้ก็ดีนะครับ แต่ส่วนมากคนจะไม่ได้ค่อยเข้าฝั่งนี้กันนะครับเพราะ ถ้าสะพายกระเป๋าเดี่ยวๆเดินได้นะครับ ถ้ารถแท็กซี่เขาจะไปจอดอยู่ฝั่งหนึ่งนะฝั่งด้านหน้านะครับ มาดูบรรยากาศครับ บริษัทขนส่ง บขส.หมอชิต2นะครับ ช่วงนี้เวลาจะ5 โมงผู้คนกำลังจะเริ่มทยอยเข้าสถานีเพื่อไป เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือไปท่องเที่ยวกันนะครับ คลิปนี้ถ่ายตั้งแต่วันที่3นะครับ ช่วงหยุด ก็ไปซื้อตั๋วตามที่ท่านแต่ผมไม่เข้าไปนะครับเพราะผมจะเดินไปดูป้ายรถเมล์ก็เข้าไปตรงนี้นะครับตามที่ เห็นหลายท่านเข้าไปนะครับ สายใต้สายตะวันออกสายอะไร อยู่ข้างล่างนะครับ สายเหนือ ส่วนสายอีสานอยู่ชั้นบนนะครับ บนชั้น2ชั้น3ชั้น3แต่ลิฟต์ไม่รู้ว่ากดชั้นไหนนะต้องถามเขานะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เดินทาง เคยมาอยู่ครับแต่ไม่ค่อยได้เดินทางบขส.เพราะมันอยู่ไกลบ้านผมครับ ไกลที่ทำงานขึ้นด้วย ก็เดินมาครับ ถ้าอยู่ด้านตรงหน้าแล้วต้องเลี้ยวซ้ายมานะจะมาที่บขสนี้ด้านหน้านะครับ ที่นี่เดินด้านหลังไปนะครับ ทางเข้าตรงนั้นนะครับ แล้วเดินเลาะ มาด้านซ้ายมือถ้าหันหน้าเข้าหมอนะทิศนะครับ เดี๋ยวเลาะมาตรงนี้นะครับเพื่อจะไปขสมก.หรือรถเมล์นะครับ นี่ครับบันไดตรงนี้ก็ขึ้นได้นะครับขึ้นถ้าใครสะดวกขึ้นก็ขึ้น ที่ชั้น 3นะครับก็บอก จริงว่า ก็เดินมาตรงนี้ก็ เป็นที่รับส่งพัสดุอะไรต่างๆ ตรงนี้จะเดินไป อู่รถเมล์นะครับแต่ถ้าใครจะมาเข้าหมอบขส.ก็ต้องเดินย้อนกลับมานะครับตามที่เราเห็นเดิน ทุกคนที่เขาเดินมาก็จะไปบขส.นะครับ ไปซื้อตั๋ว ส่วนผมก็จะเดินกลับ ไปด้าน อู่รถเมล์นะครับ ตรงนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับตอนนี้รถ พวกบขส.จะเข้าตรงนี้นะครับก็เข้า รถทัวร์รถปรับอากาศก็จะเข้าไปทางนี้ครับเข้าไปตรงนี้ ส่วนใครที่ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเดินลัดไปตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาให้เดินเปล่าเดินได้ไหม ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็มากินข้าวตอนตรงนี้มาเซเว่นตรงนี้นะครับ หรือซื้อ ไว้แล้วก็แล้วแต่ท่านสะดวกซื้อตรงข้างบนก็ได้นะครับบขส.ก็มีนะ มากถ้าเข้ามาก็ซื้อเซเว่นตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ หรือเสื้อผ้าของจุกจิกที่เราลืมตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายก็ออกได้นะแต่ผมจะเลี้ยวขวานะครับไปที่ เลี้ยวขวาไปที่ อู่รถเมล์นะครับ ตรงไปก่อนนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปก่อน เมื่อกี้ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็ตรงออกไปถนนเส้นใหญ่นะครับไปรอรถเมล์ตรงนั้นก็ได้นะครับ นี้เข้ามาซอยนี้ก็ ร้านก็บางร้านก็ปิดนะสังเกตดูนะ เศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่า จะมาให้ดูสายรถเมล์ต่างๆนะครับคลิปนี้เกี่ยวกับมาดูสายรถเมล์ที่จะออกจากหมอชิดเด้อพี่น้อง จากคนอีสานกับมาอย่าลืมหลอกอย่าลืมมีก่อนมีแต่ลาวต้มลาวนะครับก็บอกก่อน หมายถึงคนอีสานต้มอีสานกันเองตรงนี้ก็เข้าไปได้นะครับตรงที่ ห้องน้ำเนี่ยเป็นซอยเล็กๆแต่แล้วก็ทะลุออกไปได้นะบขส.นะโอ้ไม่ใช่ครับอู่รถเมล์แต่ผมจะเดินตรงไปอีกตรงหนึ่งที่เขา เขียนป้ายไว้นะ ลองเห็นสังเกตเห็นไหมคนที่เดินออกมาจาก ชานชาลา รถขาล่องมานะครับนี่เดินออกมา ออกมาตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับตรงก็ เดินออกมาจาก แล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ เขียนว่า ทางไปรถเมล์ขสมกนี่ครับ เข้าไปทางไปเล็ก กลางคืนก็น่าจะ มาและพยายามมามีเพื่อนมาด้วยก็ดีนะครับถ้าผู้หญิงนะ กันไว้ก่อนนะครับ อย่าไว้ใจคน อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะครับบางที มีอะไรก็มือถือ ถ่ายไว้ดีที่สุดครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้วก็มาที่ ป้ายรถเมล์ที่ท่านจะไปนะครับ ดูป้าย นี่ครับ96จะไปที่หมอจากหมอชิต2ก็จตุจักร BTS เซ็นทรัล ลาดพร้าวโชคชัยบางกะปิ นวมินทร์มีนบุรีนะครับคราวนี้จะไปที่หมอชิต มีนบุรีนะครับ96 138หมอชิตจตุจักร BTS เซ็นทรัลสุทธิสาร ทางด่วนพิเศษดินแดงกม.9 วัดสนพระประแดงนะครับตัวนี้หมอชิตพระประแดงนะครับ ตัวนี้ก็หมอชิต สาธุประดิษฐ์นะครับ BTS สะพานควายอนุสาวรีย์ชัยตูน้ำสวนลุมบางรักพระราม3พระธุประดิษฐ์ครับ สาย77ครับ ส่วน509หมอชิต2ไปอู่บรมราชชนนีนะครับ ปิดเกล้านะครับพระพุทธมณฑลนะครับ ไปท่าพระย่านฝั่งธนนะครับ138ไอ้ป้ายแดงๆนี้ ก็หมอชิตราชประชา พุในนะครับกม.9 พุในนะครับ ผมอาจจะอ่านไม่หมดทุกกัน145ก็หมอชิตไปที่ปากน้ำนะครับ จตุจักร BTS เซ็นทรัลบางกะปิ ผมอ่านไม่ชัดแต่ เบอร์อะไร หมอชิตตัวนี้ก็จะไปที่ คลองเตย ส่วนสายนี้ก็145หมอชิต จตุจักร BTS เซ็นทรัลบางกะปิสำลี ศรีนครินทร์ ส่วนด้านนี้ไม่น่าจะ มีหรือเปล่าครับเป็นป้ายเสริมหรือเปล่าเป็นอย่างจางนะ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีเด้อครับ เป็นคลิปแบบบ้านๆอีกแล้วจะครับจากอ๊อดไทบ้านเว้าเล่าผสมไทยด้วยครับสวัสดีครับผม